โอเคครับครับสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวงานแหวนเพชรนะครับแหวนเพชร สอดสองแถวนะฮะ เป็น Casual Day นะครับแหวน Casual Day ใส่ได้ทุกวันนะฮะ ตัวเพชรไซส์นะครับแปดตังนะครับสิบสองเม็ดนะฮะ น้ำเก้าแปด vvs นะครับสะอาดกริบเลยนะครับผม ใส่ได้ทุกวัน จะประมาณนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน ของขวัญนนะครับสำหรับ วันวาเลนไทน์นะครับอาจจะดีเลย์นิดๆนะฮะแต่ ต้องบอกเลยว่า คนที่รับไปนี่ยิ้มแน่นอนนะฮะผม งานก็คร่าวๆรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาภาพนิ่งไว้ ไว้ต้นคลิปนะครับจะได้เห็นมุมมองของแต่ละ มุมมองนะครับผมก็แบบนี้ก็ใส่ได้ทุกวัน ก็สมวัยนะครับ ผมว่าถ้าเป็นวัยทำงานนี่ควรจะต้องเล็กกว่านี้นิดนึง เริ่มทำงานนะครับแต่อันนี้น่าจะประมาณสี่สิบปลายๆนะครับสี่สิบกลางๆปลายๆเนี่ยกำลังดีไซส์นี้ เหมาะกับวัยดีครับผมโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ที่ คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ผมจะขึ้นไว้บนคลิปเลยนะครับส่วน จะดูภาพเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นงาน jewelry หรืองานพระนะครับก็ตามที่ลิงก์ด้านล่างนะครับมีเว็บไซต์ของจากของ Google นะครับชื่อร้าน กับ Facebook ข้างล่างเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ